พี่ป๊อตโบลันด็อกบอกว่ารายการผมนะฮะเป็นรายการที่แสงสวยที่สุดตั้งแต่เขาเคยออกรายการมาเราได้จับมือเธอไว้มีแต่สองเราที่ชายหาดแห่งนี้
สัญญาณต่อไปนี้เป็นเวลา 2:17:50 นาที
ตีสองแบบนี้นะครับทำอะไรอยู่นี่นะจะพามาดูสตูผมนะว่าผมจัดไฟยังไงใช้ไฟอะไรนะครับแสงที่ส่องอยู่ผมอยู่นะฮะคือ Forza 60 ปิดแล้วเป็นไง มองเห็นไหมเนี่ยไม่เห็นเลยนะครับปิดแล้วอนาคตดับนะฮะมันแรงนะครับสำหรับกลางคืนแค่นี้มันไม่ได้ไงมันจะดูผีหลอกนิดนึงนะ เพราะผมเพิ่งสั่งไฟไปชุดใหญ่เลยนะครับคือชุดใหญ่จริงๆนะเรียกได้ว่าเจ้าตาชุยาแบบไฟกระพริบชุดใหญ่ไฟกระพริบมากๆนะครับวันนี้รอรถซูมมาตื่นเต้นมาก เมื่อหลายสิบปีก่อนไม่ถึง10 ปีนะพี่ป๊อตโบลันด็อกบอกว่ารายการผมนะฮะรายการ The High Profile เป็นรายการที่แสงสวยที่สุดตั้งแต่เขาเคยออกรายการมาผมก็จริงเหรอครับพี่ขอบคุณมากครับเพราะตอนนั้นเนี่ยผมใช้ DP มือหนึ่งเลยนะพี่กุ้งนี่เป็นผู้กำกับหนังด้วยนะมาถ่ายให้พี่โตจัดไฟให้นะครับแบบทุกเทปนี่ตั้งใจทำมากแสงต้องโคตรสวยคือบ้าแสงมาตั้งแต่10 ปีที่แล้วนะครับเหมือนคำหนึ่งนะครับของอาจารย์สงครามโพวิไลที่บอกว่าสวยด้วยแสงแรงด้วยสีมีดีที่เรื่องราวเฟื่องด้วยปัญญาแสวงหาและรอคอยใช่ปะวะเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ละสวยด้วยแสงยังอยู่แต่จริงๆเดี๋ยวนี้มันคือสวยด้วยแอปแรงด้วยหุ้นมีดีที่บิตคอยนี่นะฮะต้องพูดจริงว่าทั้งชีวิตเนี่ยตั้งแต่ทำ production มาน่าจะหมดเงินกับ5 ล้าน 10 ล้านกับการแค่เช่าแสงเขามานะแล้วแบบหลายหมื่นหลายแสนหลายหมื่นหลายแสนงานใหญ่ๆที่เช่าแสงเป็นหลายหลายแสนบาทนะจ้าง gaffer มานะครับหลายๆท่านเนี่ยหลายคนก็รู้จักกันอยู่ในวงการนะ nanlite เนี่ยที่ใช้อยู่เนี่ยนะครับแสบตามากเลยเนี่ยผมใช้ nanlite Forza 60 เนี่ยกลางคืนเนี่ยมันสว่างมากแต่เวลากลางวันเนี่ยพี่ก้องสารัตมาวันนั้นถ่ายงานอันหนึ่งตอนนั้นเป็นงานที่แบบว่ากึ่ง indoor outdoor นั่งติดกระจกผมบอกเฮ้ย Forza พี่เปิดได้แรงกว่านี้เปิดไม่สุดอะไรวะไม่สอนไปเปิดดูเอาเชื่อสุดแล้วนี่หว่าเจอแสงแดดจริงมันสู้ไม่ได้ครับเลยตื่นเต้นกับรถซูมวันนี้มากนะฮะหลังจากที่เช่าเข้ามานานเป็นเจ้าของไฟของตัวเองสักทีนึงวะ สุดว่ะหรือภาษาจีนเรียกว่าแนงไหลอ่ะแนงไหลอเมริกัน nanlite อันนี้คือ Forza 60 อันนี้คือ nanlite Forza 200 แล้วก็ใส่ Softbox Parabolic 90 soft หน่อยเปิดอยู่ที่ 12% ปิดให้ดู อย่างนี้ก็ดีนะครับเนี่ยวันนี้นะโหเป็นรายการผีเลยชาตาชูยาแบบไฟกาพริบเห็นไหมฮะ แต่ไม่ได้ซื้อตัวนี้หลังจากมี Forza 60 ซื้อให้บริษัทใช้หลายตัวมันแรงไม่พอครับกลางคืนนี่คือสุดติ่งทำอะไรก็ได้แต่กลางวันเนี่ยแรงไม่พอจริงผมก็เลยซื้อตัวนี้มานี่คือซื้อเองนะ pavotube 15 นี่คือ pavotube ก็ใช้รายการผมเนี่ยตั้งไว้อยู่เนี่ยตั้งไว้เยอะๆพูดจริงซื้อมาเพราะเขามีแถมเขามีโปรโมชั่นใน Shopee เห็นไหมฮะ pavotube เอาตรงนี้ตั้งแถวนี้เลยครับใช้เป็นแบบเป็น key light ตัวนี้ก็คือปรับสีได้นะ เห็นไหมครับชอบมากในปุ่มตรงนี้เองนะดูสิผมชอบมากในการที่ เนี่ย หนูผมเป็นคนชอบคลึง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 โอ้ยพี่คลึงจนได้อารมณ์ไม่ได้เกิดอารมณ์ไม่ได้เดี๋ยวก่อนข้อเสียหนึ่งคือแม่งทำให้มันตั้งได้ได้ไหมมันเกือบจะตั้งได้อยู่นะอีกนิดนึงก็ตั้งได้แล้วทำไมทำให้ตั้งไม่ได้วะชอบมากใช้ประจำเลยเพราะว่ามันใช้แบบไฟบ้านก็ได้หรือชาร์จแบตก็ได้แบตหมดก็จิ้มตูดตรงนี้แล้วมันก็สามารถ sync กันได้ sync เป็นเหมือน2อันเปิดสีเดียวกันอะไรพร้อมกันได้นะครับแต่ก่อนจะมาซื้ออันนี้มันมีที่มาซื้อมาอันนี้ฮะ อันนี้ไปซื้อ Fortune มาเลย nanlite pavotube 264 นี่ไงมันมาจากตัวนี้ก่อนซื้อตัวนี้มาไม่กี่พันบาท ซื้อเพราะมันแม่เหล็กชอบมากเนี่ยผมติดแม่เหล็กเนี่ยติดตรงนี้แบบ ติดได้หมดติดตรงนั้นตรงนี้ nanlite ทุกตัวมันจะมีแบบเขาเรียกว่าเอฟเฟกต์ฟ้าผ่าปาปารัสซี่มีเยอะมากเลยคนเขาเล่นกันเยอะแยะนะทำได้เยอะมากไฟกาพริบ
แต่ว่าเธอทำมาแล้วเงียบ
มี 6C 2 ตัว 15C 2 ตัวมี nanlite 60 อยู่ละไม่ได้ฮะมันยังไม่สุดตอนนี้ตี 2ที่ทำไมต้องถ่ายตี 2ให้เห็นว่ากลางวันเนี่ยผมเปิดม่านได้ช่วยได้นิดนึงนะครับแต่ตอนกลางคืนเนี่ยถ้าผมต้องการให้มันสว่างหรือจะถ่ายหนังอะไรเนี่ยมันเอาไม่อยู่จริง
2 นาฬิกา
ambience อะเพราะฉะนั้นเป็นที่มาของตัวนี้ครับตัวที่ใหม่ที่สุดชุดใหญ่ไฟกาพริบของผมนี่นะฮะมันคือ Forza 300B Forza 300B ตัวนี้รักมากเลยนะครับเพราะมันมากับรีโมทคอนโทรลมันมากับรีโมทตัวนี้ด้วย Show me what you got โอ้โหนี่นะครับแล้วผมสามารถตรงนี้นะ โอ้ ดูดิฮะนี่คือตี 2นะคือปรับ 100% เลยนะวางอยู่ประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวหูไกลเหมือนกันนี่เลยฮะวางอยู่นู่นเลย
ว้าว
วางอยู่ไกล ตกเย็นอย่างเงี้ยเราอยากไปเดินกับเธอที่ชายหาดจังเลย ตอนพระอาทิตย์จะตก เราได้จับมือเธอไว้ มีแต่สองเราที่ชายหาดแห่งนี้จูงมือกันไป dim ได้หรี่ได้นี่ครับ ปึ๊บ ปิด ชอบอ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับสับไข่ให้ด้วยปึ้ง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  โหได้มาวันแรกตื่นเต้นนะฮะนี่รีโมท ต้อง warm นิดนึงอ่ะ Golden Hour เป็นไงฮะแสงใหม่ผมโอ้ยเจ๋งเว้ยนี่แบบนึงนะครับแบบใช้ตัว modifier ไม่ให้แสงมันกระจายมาก background มันก็จะไม่เวอร์นะครับ เห็นไหมครับพอจัดแสงสวยเนี่ยนะครับทุกเงาที่จมูกอะไรออกมาเนี่ยทำให้เราดูผอมลงด้วยจริงว่าปิดไฟนะ อ้วนขึ้นไหมวะ nanlite Forza 300B นะครับเป็นตัวที่แรงที่สุดที่ผมมีในบ้านเลยนะครับตัวนี้มันสามารถปรับอุณหภูมิสีได้มีความแม่นยำมากนะครับคือค่า CRI เนี่ยคือค่าที่เรียกว่าดัชนีวัดความถูกต้องของสีภาษาอังกฤษคือ Color Rendering Index เนี่ยมันไว้วัดความสามารถของแหล่งกำเนิดแสงนะครับว่ามันสามารถผลิตได้ตรงแค่ไหนอันนี้คือตรงมากๆเลยโหมดที่เราใช้คือ CCT อ่ะย่อมาจาก Correlated Color Temperature เนี่ยนะครับจะเป็นระบบการวัดแสงโดยมีหน่วยเป็นองศาเคลวินที่เราบอกใน CCT ก็คือการปรับเคลวินแหละเจ้าตัวนี้ปรับเคลวินได้สูงสุดถึง 1,500 นะครับ ถ้าซื้อ 300B เนี่ยมันจะมาพร้อมรีโมทคอนโทรลรีโมทคอนโทรลใช้ได้กับตัวอื่นด้วย คลื่น 2.4 กิกะเฮิรตซ์นี่นะ คือดีมาก Forza 300B เนี่ยใส่แบตได้ 2 ลูก Forza 200 ใส่ได้ลูกเดียว มันใช้กับแบตเตอรี่ V-mount นะครับ สามารถใส่ได้เลย แล้วก็พกพาไปใช้ข้างนอก โดยที่ไม่ต้องถอดปลั๊ก คุณต้องการงาน outdoor ที่ไม่ต้องลากปลั๊กไปไม่ถึงยกไปได้เลยนะครับ อันนี้ ถ้ามีเจ้า 2 ตัวนี้ครับ ก็ต้องมี Light Modifier นะ มันเป็น Bowens Mount เป็นหัวแบบ Bowens คุณก็สามารถมีอะไรมาใส่ได้เยอะมากเลย เปลี่ยนได้หลายรูปแบบมาก คุ้มจริงๆ ซื้อมาหรือใช้เพียวๆก็ได้ได้หมด ที่ดีก็คือว่ามันไม่ตกรุ่นครับ มันสามารถอัพเฟิร์มแวร์ผ่าน USB ได้นะครับ มีอะไรใหม่ๆออกมา มันก็อัพได้ ที่สำคัญนะครับ มันก็มาพร้อมกับเอฟเฟกนะครับ 12 แบบเลย เล่นเยอะแยะหมดเลย มีกับ nanlite ทุกตัวเลย ไม่ว่าตัวเล็กตัวใหญ่ เอฟเฟกมีหมด perfect มากตัวนี้ เจ้ารีโมทเทพตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราปรับเป็นช่องที่เราต้องการนะฮะ เราปรับ device ของเรา อย่างเช่นผมปรับไฟทั้งหมดเนี่ยอยู่ช่อง 11 นะฮะ ดูสิฮะเปิดดูปุ๊บ ทุกอย่างติดหมดเลยนะครับ ปิดเปิดได้ นะ ปรับสีได้ด้วยดู เปลี่ยนสีได้นะครับ หรือจะกลับมาเป็นโหมดแบบ เควินได้จากตรงนี้เลย นะฮะ ปรับ warm นะครับ ปรับ channel ให้ตรงกันเนี่ยนะครับ ก็ใช้ได้กันหมดจริงๆ ตอนนี้คือ Big Fan of Nanlite จริงๆ ที่พูดให้นี่คือเพราะว่ามันรักมาก Nanlite อีกตัวหนึ่งนี่ LitoLite เปิดให้ดูอันนี้ก็ผมชอบ Nanlite ทุกตัวเลยนะ ที่มันมีเวลากดปุ่ม power มันเนี่ยดูนะฮะปุ่ม power เนี่ยเห็นป่ะแตะทีนึงกลับมา เราเปิดอยู่โหมดไหนก็ตามเนี่ยเราแกะที่ power ทีนึงมันจะเหมือนปิดให้ก่อนพักไฟ ไอตัว Forza 200 Forza 60 Forza 300 B เนี่ยไม่ได้ชาร์จแบต Forza 55 6 และ 5 เนี่ยชาร์จแบตนะเพราะฉันแตะทีนึงมันประหยัดแบตเตอรี่ได้ไม่ต้องมานั่งหมุนไม่ต้องมาเปิดใหม่นะครับ ชอบมากฟีเจอร์นี้และตัวนี้อย่างที่บอกเหมือนทุกตัวปรับได้ทุกสี คือพอมี 2 ตัวเนี่ยเป็นแม่เหล็กเหมือนกันครับเป็นแม่เหล็กยึดตรงนู้นตรงนี้ได้หมดเลยนะฮะแต่ยึดจะไม่แรงเท่าไอตัวถูกยึดแบบเบาๆได้ ยึดเบาๆเนี่ยปุ๊บนะฮะติดอยู่เลย เวลาจัดแสงใช่ไหมมี key light มีแบบ rim light rim ลง rim light headlight hood light ตรงเนี้ยเวลาผมชูของเข้าหน้าจออย่างเงี้ยดูสิฮะมันมืดใช่ไหมเนี่ยแซมไว้เป็นแม่เหล็กใต้ทีวีนะเวลาโชว์เห็นไหมฮะ เห็นไหมหรืออยากให้มันสวยผมก็จะใช้นี่เลยสองข้าง อย่างคลิปเลนส์50 1.2เนี่ยแสงซ้ายขวามาปุ๊บมันก็สวยแบบนี้ COB นี่ครับเป็นผู้นำเข้าก็ลองเข้าไปดูใน Facebook ได้เลย COB Media Thailand นะ ก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับพวกเนี่ยสิ่งที่เขาเข้ามา nanlite ส่วนใหญ่เป็น nanlite แหละดีมากชอบมากขึ้นลิงก์ให้ตรงนี้นะ เพราะว่าเขาไม่ใช่แค่นั้นคนเก่งๆ คนเทพๆมาสอนจัดไฟเราก็จะเห็นอ๋อเทคนิคเป็นอย่างนั้น นี่ผมก็เพิ่งไปไลฟ์มานะฮะชอบมาก COB มาถึงไฮไลท์ครับ ไม่พูดถึงอันนี้ไม่ได้ มันคือ นี่ครับ Nanlite FL 20G มันคือหม้อสุกี้นั่นเอง โอ้โหยหอมจังเลย ไม่ใช่ครับ อันนี้นะครับเขาเรียกว่า Fresnel lens นะครับ Fresnel lens เนี่ยเขียนอย่างนี้นะฮะ Fresnel lens มันยืดได้หดได้ครับ นี่เลย นี่นะฮะ Fresnel lens เนี่ยถูกออกแบบมาใช้ในเลนส์แบบประภาคารนะนี่ความรู้นะประภาคารคือเมื่อ 200 ปีก่อนเนี่ยเรือที่จะมาตามหาดจะชนฝั่งเยอะมาก Fresnel lens คือเลนส์ที่อยู่บนประภาคารข้างบน lighthouse เนี่ยการที่เขามันสามารถรวมแสงได้ ยิงเข้าไปตรงๆ แสงกว้างๆกระจายกระจายบีบเป็นตรงๆเป็นเส้นเดียว เพื่อส่องให้รู้ว่าประภาคารอยู่ไหน คิดค้นโดยชาวฝรั่งเศสคนหนึ่งนะครับเขาบอกว่าทำให้เรือเนี่ยไม่จมเป็นหลายร้อยหลายพันลำเลยเพราะว่ามี Fresnel lens ตัวนี้มันจะบีบแสงแบบนี้ หรือดีดได้ไม่ชอบเราก็ใช้ barn door ได้ เฮ้ย nanlite มันมีครบหมดจริงอะ มันมีหลายอย่างที่ผมอยากเล่นไอตัวที่แบบใส่มาเป็นคุกกี้อะที่แบบยิงมาเป็นคุกกี้อันนั้นยังไม่กล้าซื้อนะฮะ ยังแบบเก็บตังค์ก่อน barn door ไม่ใช่บัลลังก์ดอแต่มันคือ barn door นี่นะฮะ มันมีข้างๆด้วยดูดิ เพื่อที่เวลาจะปิดอย่างเงี้ยนะฮะ ปิดไม่ให้มันแสงมันรั่วออกมาเนี่ย เนี่ยฮะเนี่ยฮะหรี่แสงก็ได้ แต่คือการที่มี Fresnel lens อยู่เนี่ย มันทำให้บีบ compress แสงนะให้มันแบบเป็นพุ่งตรงเข้าไปอีก Fresnel lens นี่คือมีประโยชน์มากเลยนะครับ nanlite เนี่ยนะครับอยู่ใน business ของไฟต่อเนื่องเนี่ยประมาณ 20 กว่าปีละ 28 ปีได้ ผมเรียกว่าไฟต่อเนื่องแล้วกันแฟลชก็คือแฟลชนะครับแต่ไฟต่อเนื่องคือไฟที่ถ่ายหนังเนี่ยผมถือว่าคนที่ทำแต่ไฟต่อเนื่องเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าเชื่อถือมาก ตอนนี้คือมาตรฐานของ nanlite เนี่ยผมว่าระดับโลก เรียกว่าเป็น official Munk Production Lighting System โอ้จริงปะวะ เดี๋ยวเห็นใช้ยี่ห้ออื่นยี่ห้ออื่นนี่คือเวลาเช่าอันอย่างเงี้ยอันอย่างเงี้ยไม่รู้ nanlite มีปะอันเท่านี้อันละเป็นล้านอ่ะผมเช่าไฟอันละเป็นล้านมาถ่ายบ่อยมากนะฮะถ้ามีผมก็ใช้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ สับขายให้ด้วย ปึ้ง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 
ดูมั้ง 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 ดูไหมอ่ะ ดูมั้ง ดูมั้ง
กล้องดีๆจะค่อยมีความหมายเชื่อคุณนั้นยังไม่เข้าใจ ปรับ FISO Auto Bokeh หรือหลังละลายบ้างก็ได้ ชัดลึกก็ลองปรับดู ชัดตื้นมันก็เรื่องของกู ข้อมูลแท้ถูกเอามาเล่าเอามาเล่าไม่ต้องเดาเพราะกูสไตล์กู